ATLAS Energy ATLAS เป็นหุ้นพลังงานน้องใหม่ ที่มีศักยภาพและเป้าหมายเติบโตต่อเนื่อง ด้วยโมเดลธุรกิจที่แตกต่าง และนวมินทรีย์ทำให้เป็นหุ้นแห่งอนาคตที่น่าสนใจ เปิดเผยความเป็นมาของ ATLAS ATLAS เน้นการสร้างรายได้ต่อเนื่องจากธุรกิจ LPG และสื่อโฆษณาที่มีการต่อยอดและเติบโตต่อเนื่องอย่างด้านแข็งแกร่ง ทำให้เป็นหุ้น Growth Stock ที่นักลงทุนมองว่าเป็นศักยภาพสูง และมีความมั่นคงในการเติบโตในอนาคต นายสุวัชชัยพิทักษ์วงศาพร กรรมการผู้จัดการของ ATLAS กล่าวว่าบริษัทมีแนวคิด Creative Energy Retail ที่เชื่อมโยงกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการให้บริการพลังงานทำให้มีส่วนแบ่งตลาดที่ดีในภาคขนส่งและครัวเรือน ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สำคัญ แต่ที่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่าง บริษัทมีการต่อยอดธุรกิจสื่อโฆษณา People Touch จากสถานีบริการทั่วประเทศ ซึ่งสร้างรายได้ประจำและเพิ่มสัดส่วนกำไรให้บริษัททำให้มี Market Share ที่ดีในภาค LPG รวมทุก sector นายอมรพิริยแพทย์สม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเซ็ตแคปิตอลกล่าวว่า การเข้าจดทะเบียนของ ATLAS เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับการขยายธุรกิจอย่างมั่นคง ด้วยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และแนวโน้มเติบโตสูงที่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของหุ้น Growth Stock และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ ATLAS มีกำไรสุทธิและกำไรสะสมที่สูงทำให้มีทุนที่แข็งแรงสำหรับการขยายตัวในระยะยาว และมีโครงสร้างธุรกิจโคโค่ที่ช่วยให้บริหารต้นทุน และควบคุมคุณภาพบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นางสาวพัชพร ศักดิ์บุรานุรักษ์ กรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ กล่าวว่าการต่อยอดสื่อโฆษณาของ ATLAS ทำให้มีรายได้มาจิ้นสูง และสร้างโอกาสเติบโตระยะยาว ให้บริษัททำให้เป็นหนึ่งในหุ้นพลังงานค้าปลีกที่มีโครงสร้างรายได้สมดุล ถ้าคุณเป็นผู้ที่สนใจในการลงทุนในหุ้น Growth Stock อย่าง ATLAS คุณคิดยังไงบ้างกับความเป็นไปได้และความเสี่ยงของการลงทุนนี้ ติดตามข่าวสารตลาดทุนได้ที่mitihoon เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ATLAS และหุ้น Growth Stock อื่น ๆ ที่น่าสนใจ เว็บ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท mitihoon ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช mitihoon YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทยูทูบ ดอท คอม สแลช mitihoon เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ TikTok ดับเบิลยู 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 ดอท tiktok ดอท คอม สแลช mitihoon